รู้หรือไม่ในอดีตกาลโลกเราเคยมีบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์และร่ำรวยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกตลอดกาลหากจะกล่าวถึงบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชื่อของบริษัท Dutch East India หรือ วี โอ ซี ที่ก่อตั้งในปี คศ หนึ่งหกศูนย์สอง ย่อมปรากฏขึ้นเป็นอันดับแรกๆ อย่างไม่ต้องสงสัยความยิ่งใหญ่ของ วี โอ ซี ไม่ได้วัดแค่ผลกำไรมหาศาลแต่เป็นการพลิกโฉมหน้าการค้าโลกและการเป็นต้นแบบของบริษัทข้ามชาติในปัจจุบันในยุคที่เทคโนโลยียักษ์อย่าง Apple Microsoft หรือ Amazon ครองความเป็นเจ้าแห่งโลกเมื่อเทียบกับความมั่งคั่งของ วี โอ ซี ในช่วงที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดแล้วอาจกล่าวได้ว่าบริษัทเหล่านี้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นมีการประเมินมูลค่าของ วี โอ ซี เมื่อเทียบกับค่าเงินในปัจจุบันอาจสูงถึง เจ็ดจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมากกว่ามูลค่าของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันหลายแห่งรวมกันเสียอีกแม้ท้ายที่สุด วี โอ ซี ต้องล้มละลายไปในปี คศ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า จากปัญหาการคอร์รัปชันและการแข่งขันที่สูงขึ้นแต่เรื่องราวของบริษัท Dutch East India ยังคงเป็นตำนานที่แสดงให้เห็นถึงพลังของทุนนิยมและอิทธิพลของบริษัทที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างน่าทึ่งทิ้งไว้ซึ่งมรดกทั้งในด้านการค้าการเงินและบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงถูกกล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้